สวัสดีครับ สวัสดีนะนะครับ คลิปตอนเย็นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ คลิปที่สองของวันนี้นะครับ เพิ่งจะล้างเสร็จนะครับ มันคือ Shimano Scorpion antares ห้านะครับ รอบห้านั่นเองนะครับ คุณปู่ Shimano antares อีกแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็ระบบทุกอย่างปกตินะครับ แล้วก็ผมล้างให้หมดแล้วนะครับ ผมแกะล้างทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เฟืองอัปเกรดจระบีให้ใหม่ ลูกปืนก็ใส่น้ำมันหล่อลื่นให้ใหม่ทุกจุดนะครับ เอาไปก็ <coughs> ใช้งานได้เลยนะครับอ่าหรือจะเอาไปขายต่อก็เอาไปขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องล้างอะไรนะครับ ผมจัดการให้เรียบร้อยอ่ะมาดูนะครับ ร่องรอยนะครับ นะนะต้องแยกแยะให้ออกหน่อยนะครับ ว่าอันไหนรอยอันไหนลายนิ้วมือผมนะ <laughs> เพราะมันเป็นโครเมียมนะครับอ่ะอันไหนรอยอันไหนลายนิ้วมือต้องแยกแยะด้วยนะ <laughs> นี่เห็นไหมมันก็เป็นลายนิ้วมือ นี่ รอบห้าเองนะครับ รอบต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับ หนอบนะครับหนอบไม่เหนียวหนอบลูกปืนหนอบก็ยังดีนะครับ แขนเดิม แขนเดิมสภาพพอสวยนะครับ แขนเดิมสภาพพอสวย body ก็ ก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ ยังพอใช้ได้นะครับ มีรอยอยู่บ้าง รอยขีดข่วนอยู่บ้าง แต่มันเป็นโครเมียมนะครับ มันก็จะเห็นเด่นชัดกว่ารอบปกตินะครับ ด้านบนนะครับเนี่ย นี่นะด้านบนนะดูฝั่งนี้นะ อ่ะเป็นแบบนี้ สปูลตื้น สปูลตื้นนะครับรุ่นนี้มีลึกกว่านี้อีกหน่อยนะครับมีตัวสปูลลึกกว่านี้อีกหน่อยตัวนี้ตื้นนะฮะ สปูลเดิม การทำงานระบบเฟืองปกติไม่ขึ้นมือนะครับล้างใส่จระบีให้ใหม่น้ำมันเบรกเอ้ยไม่ใช่น้ำมันเบรกจระบีเบรกผ้าเบรกก็ใส่ให้ใหม่หมดนะครับ เบรกไม่ติดไม่ตาย ใช้งานได้เลยยาวๆสักระยะหนึ่งนะครับเพิ่งล้างให้ เบรกก็อย่างนี้ แน่นๆนะครับตัวนี้ งานใหญ่งานหนักได้นะครับงานชะโดนะครับ นี่ด้านล่าง ตัวนี้เจแปนนะครับเห็นไหมสะอาดสะอ้านเลยนะครับดูด้านในนะครับผมล้างเคลียร์ระบบให้ใหม่นะครับ จระบีใส่ให้ใหม่ทุกจุดนะครับ แบบนี้แบบนี้มาดูความลื่นของลูกปืนกัน ถือว่าลื่นนะครับถือว่าก็ยังลื่นนะครับลูกปืนเดิมเด้อนี่ ไม่ใช่ลูกปืนใหม่นะนี่ลูกปืนเดิมติดรอกมาเลยนะผมแค่ล้างแล้วก็ใส่น้ำมันหล่อลื่นลูกปืนให้ใหม่นะครับ นี่ เหยื่อ เจ็ดแปด กรัมกระดี่เนี่ยเหมาะเลยนะครับตัวนี้นะครับเหยื่อมีน้ำหนักสัก เจ็ดแปด กรัมนะครับ นี่ นี่เม็ดลานี่สปูลเดิมไอ้ลูกปืนเดิมเห็นไหม นี่ เดี๋ยวดึงสปูลมาให้ ตอนแรกมันใส่สายเอ็นมานะครับผมก็เลยดึงสายเอ็นทิ้งนะครับเพื่อที่จะเช็คพื้นผิวสปูลนะครับเพราะว่ารอกมันเป็นรอกเก่าแล้วนะครับกลัวมันจะมีคราบขี้กงขี้เกลืออะไรนะครับก็เลยดึงสายทิ้งไปเลยนะครับอ่ะก็มาดูพื้นผิวสปูลกันนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยขี้เกลืออะไรนะครับสวยนะครับแกนยังสวยนะครับนี่ไม่คดไม่งอนะครับ เม็ดลา มีให้หกเม็ด สะอาดสะอ้านครับสะอาดสะอ้านครับใช้งานได้ครับ ไม่ต้องไปล้างครับ ไม่ต้องไปเสียค่าล้างเพิ่มนะครับ แบบนี้ ปรับหน่วงปรับคอมีคลิกเสียงปรับเบรกมีคลิกเสียง antares นะครับ นี่เป็นเรือธงของ Shimano สมัยก่อนเลยนะครับ antares นะครับ อีกที อ้าว เนืด อีกที อ่า ตีแขนเปล่า ราคานะครับ <coughs> สามพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตีแขนเปล่านะครับ อ่า ชัดเจนเนาะ สามพันสองร้อย บาท หมุนขวารอบห้านะครับ มือสองญี่ปุ่นนะครับ ล้างเคลียร์ระบบให้แล้ว พร้อมใช้งาน อ่า สนใจก็ทักข้อความมานะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์เพจให้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะติดต่อซื้อยังไงนะครับ ถ้าเกิดเห็นคลิปแล้วอยากได้ก็กด ที่ลิงก์เพจนะครับ แล้วก็ทักข้อความมาครับ ราคานี้ ต้องไวหน่อยนะครับ สามพันสองร้อย บาทเองนะครับ พร้อมส่งล้างให้แล้วด้วยนะครับ รอบห้านะครับ รอบต่ำนะครับ อ่ะ ขอบคุณมากครับ